Yeah, what's up everyone? Welcome to DJ Ten Smith Channel. Yeah. สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Ten Cave House of Toys. Yeah และนี่ก็คือ Avengers City นะครับ EP ที่ 3 EP ที่ 3 แล้วนะครับ กับโปรเจกต์ Lego City เมือง Lego Avengers นะครับ ที่ Ten Cave นะครับ คราวที่แล้วนะ สร้างรั้วรอบสนามบินรอบ compound ใส่แผ่นใสลงแม่น้ำแต่ยังไม่เสร็จ แล้วก็มีการยึดถนนนู่นนั่นนี่ เรียนรู้ชิ้นส่วนชื่อนะ part ต่างๆนะครับไปแล้ว EP ที่ 3 นี้ก็จะมาอัปเดตเมืองกันต่อนะครับ ว่าผมได้ทำอะไรไปบ้างเพิ่มเติมสำหรับโปรเจกต์นี้ แต่เดี๋ยวก่อนจะไปดูกันนั้นก็อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการสร้างโปรเจกต์นี้ต่อไป เอาล่ะ EP ที่ 3 นี้นะครับผมอัปเดตเลยนะ Monument อนุสาวรีย์อาริเชมนะครับผมด้านหน้า ก็เกือบเสร็จสมบูรณ์แล้วแหละ เหลือใส่รายละเอียดนิด ๆ หน่อย ๆ นะ เดี๋ยวไปดูกันว่าผมสรุปแล้วสร้างขึ้นมายังไงบ้าง 2 มีการเปลี่ยนนะมุมที่จอดรถ เปลี่ยน plate เป็นสนามบาสเกตบอลนะครับ มีน้องๆโหวตมานะบน TikTok ผมถามว่าจะใช้ plate ที่จอดรถดีหรือสนามบาสเกตบอลดี ส่วนใหญ่แล้วโหวตให้ใช้บาสเกตบอล แล้วผมก็อยากใช้พอดีด้วยนะครับ เพราะว่ามุมนั้นตอนแรกที่เคยเห็น ผมเอายาน Black Panther วางเอาไว้ ตรงนั้นกะจะตั้งชื่อว่า Wakanda Court เป็นสนาม Wakanda ถ้าเกิดใครจำได้ในเรื่องหนัง Black Panther นะ เอายานลงมาจอดตรงสนามบาสที่มีเด็กเล่น มันก็ได้อารมณ์ดี ตรงนั้นเดี๋ยวก็จะทำเป็นสนามบาสเกตบอลอัปเดตอีกหนึ่งจุด แล้วก็วันนี้เราจะมาวางตำแหน่งพวกไฟเขียวไฟแดงป้ายตามถนนต้นไม้อะไรแบบนี้ที่ผมสั่งมาเอามาใส่ในเมืองนี้ แล้วเดี๋ยวจะต่อให้ดูด้วยว่าไอ้ part พวกนี้มันต่อยังไงมาประกอบยังไงโคมฟงโคมไฟไฟเขียวไฟแดง เต็มเลยเพียบเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวตามไปดูกันเลยกับโปรเจกต์นี้อัปเดต EP 3 Avengers City Let's go. Part แรกครับกับโคมไฟถนนนะครับ มันจะมีสีดำแล้วก็สีขาวนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยผมสั่งมาจาก AliExpress นะครับ มาจากจีนนะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description ใต้คลิปนี้ข้างล่างนะครับ กดไปดูได้เลยมีของเพียบเลยนะครับ มีหลายร้านด้วยลองหาดูกันนะ อันนี้มันก็จะมีนะเสามาให้แล้วก็จะมีตัว brick ใสๆแค่เนี้ยปิดลงไปก็กลายเป็นโคมไฟแล้วนะครับ แต่ชุดนี้พิเศษหน่อยมันจะมีตัว brick อันเนี้ยแปลกๆนะประกอบกันต่อให้โคมไฟมันดูมีอะไรมากขึ้นนะครับ ก็เท่ดีนะเดี๋ยวจะเอามาเรียงต่อกันบนถนนแบบนี้เลยกับโคมไฟ Part ต่อมาครับเป็นจักรยานครับผมในเมืองมีรถมีมอเตอร์ไซค์มียานเต็มไปหมดละแต่ไม่มีจักรยานนิวยอร์กต้องขี่จักรยานกันหน่อยนะครับก็สั่งมา 5 คัน แล้วมันมีสีเป็น metallic แบบนี้สวยดีนะ มันก็จะมี brick กลมๆอย่างเงี้ยติดเหมือนเป็นไฟหน้า แล้วก็มีล้อมาอีก 2 อัน ง่ายๆเลยครับแบบนี้นะ เข็นเล่นได้แล้วก็ตั้งได้ด้วยจักรยานเท่ดี ชุดต่อมาครับเรียกว่า street sign นะครับ ป้ายตามถนนต่างๆเลย มันก็จะมาเป็นเซตแบบเนี้ยรู้สึกว่าจะมีทั้งหมดเกือบ 10 อันนะครับ เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรบ้าง อันแรกเลยเป็น stop sign นะที่อเมริกาต้องมีป้ายนี้ต้องหยุด ป้าย speed limit นะความเร็วห้ามเกิน 30 ไมล์ต่อชั่วโมง bus stop ป้ายจอดรถเมล์ตัว P นี่คือ parking ป้ายที่จอดรถ อันนั้นคือป้ายห้ามเข้า อันนี้คือป้ายระวัง caution นะครับ แล้วก็มีป้ายนะกำลังซ่อมแซมถนนอยู่ อันนี้ speed limit 50 นะครับ แล้วก็มีฝาเหมือนท่อน้ำมาให้ แล้วก็มีตัวนี้ระวังมาให้อีกหนึ่งอัน ต่อมาครับเป็นตู้โทรศัพท์สาธารณะ อันนี้ผมต่อเสร็จเล่นไปแล้วก็เอามาให้ดูเฉยๆสั่งมาตู้เดียวนะครับ เอามาวางในเมืองนะ ในเมืองต้องมีโทรศัพท์สาธารณะไว้คอยบริการประชาชนหน่อย ก็สวยนี้เป็นตู้แดงเหมือนทรงอังกฤษมากกว่าจริง ๆ แล้วอเมริกามันไม่ได้เป็นแบบนี้นะ แต่ก็นะจินตนาการเมืองของเราเอง อยากจะแต่งยังไงก็ได้เรื่องของเรา Part ต่อมาครับผมอันนี้เป็นชุดหัวดับเพลิงนะครับ ตามถนนนะมันจะต้องมีหัวแดงอย่างนี้แหละเป็นหัวดับเพลิงนะ ถ้าเกิดไฟไหม้อะไรเนี่ยสถานีดับเพลิงนะรถดับเพลิงมาจะต้องต่อน้ำอันนี้ไว้ดับไฟนะตามเมืองก็ต้องมีแบบนี้เหมือนเมืองบ้านเราเนี่ยทุกเมืองทุกประเทศก็จะต้องมีอันนี้จริง ๆ นะครับ อันนี้ก็ง่าย ๆเลยนะใช้ชิ้นส่วนไม่กี่ชิ้นเองตามนี้เลย ใครมี part อยู่ก็สามารถต่อเล่นเองได้เลยนะครับ ตามนี้ ชุดต่อมาครับอันนี้เป็นรถเข็นเด็กทารก baby นะครับ เห็นมันน่ารักดีแล้วก็ในเมืองเนี่ยน่าจะมีเหมือนอารมณ์คนเดินเล่นตามถนนเข็นนะ เด็กทารกเดินเล่นก็เลยจัดมา 2 ชุดนะครับ แบบนี้น่ารักดีแล้วก็มีนะ baby มาให้ด้วยพร้อมกับขวดนมนะครับ ชุดต่อมาครับ อันนี้เป็นไฟเขียวไฟแดงนะครับ ต้องมีแน่นอน เพราะว่าเราสร้างเมืองแล้วก็มีถนนรถวิ่งก็จะต้องมีไฟเขียวไฟแดงตามแยกนะครับต่างๆ อันนี้ก็จะเป็น part มาเยอะเหมือนกันนะ มีเสาแล้วก็มีตัว brick ที่เป็นตัวแยกแบบนี้นะครับ และแน่นอนก็จะมีพวกไฟแดงเหลืองเขียวนะสี่มุมสี่ด้านเลย แต่จริงๆแล้วเนี่ยอยากได้อีกแบบหนึ่งที่เป็นเสาสูงๆแล้วมีคานยื่นออกไปเหมือนไฟเขียวไฟแดงจริงๆนะอันนี้มันแปลกๆเหมือนกันแต่แบบนั้นไม่มีขายจะต้องประกอบเองนะครับ แต่เดี๋ยวรอดูก่อนอนาคตอาจจะเปลี่ยนนะซื้อ part มาประกอบเพิ่มใหม่ ชุดต่อมาครับเป็นเซตนะครับมานั่งกับกระถางต้นไม้นะครับมาพร้อมกันเลยแบบนี้ใครมี part นะอยากลองประกอบมานั่งดูตามนี้เลยครับไม่ยากใช้ part ไม่กี่ชิ้นเองนะครับสำหรับมานั่งแต่สำหรับกระถางต้นไม้แล้วมันจะต้องไปหาพวกใบไม้มาแต่งแบบนี้มันถึงจะดูเป็นต้นไม้เขียวๆนะครับอันนี้ก็สั่งมา4ชุดนะเดี๋ยวจะเอามาวางตามในเมืองดูให้มันมีเขียวๆขึ้นมาจะได้ชุ่มชื้นหน่อยกับ Avengers City และสุดท้ายครับผมกับต้นไม้นะครับอันนี้ต้นไม้สวยมากลองต่อเล่นไปแล้ว1อันนะครับสั่งมาทั้งหมด10ชุดด้วยกันตอนแรกไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้นะแต่เราก็สามารถดัดแปลงได้แหละว่าจะให้ต้นไม้กิ่งก้านมันนะกางออกมาใหญ่ขนาดไหนก็แล้วแต่เราเลยสวยดีครับสำหรับเซตนี้นะครับใครอยากได้ต้นไม้สวยๆนะลองดูครับชุดนี้ เอาละครับอัปเดต EP ที่ 3 นะครับมาดูกันนี่เลยอย่างที่บอก เปลี่ยนเป็นสนามบาสเกตบอลแบบนี้นะครับ Wakanda Court ของเรานั่นเองและก็เติมชั้น 2 ไปเพื่อจะเป็นที่จอดยานของ Black Panther นะถ้าเกิดใครจำได้ในหนัง Black Panther นะก็จะมีสนามบาสที่ยานลงมาจอดแบบนี้ ก็เป็นเหมือน park สวนสาธารณะเล็กๆด้วยนะที่ Avengers City นี้ นะมีตู้โทรศัพท์อยู่ข้างหน้าสาธารณะ ที่จอดจักรยานนะเดี๋ยวค่อยเก็บให้เรียบร้อยอีกทีหนึ่งประมาณนี้คร่าวๆนะครับ นี่เดี๋ยวก็ใส่โคมไฟไฟเขียวไฟแดงเนี่ยลงไปแล้วตามถนน ตรงนี้ก็มีนะมานั่งกับกระถางต้นไม้พร้อมต้นไม้อีกหนึ่งต้นเป็นสวนข้างบ้านนะ Doctor Strange เล็กๆอันนี้ เดี๋ยวค่อยทำให้มันเขียวๆนะเป็นสวนเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับ ตอนนี้ยังไม่ปูกระเบื้องนะเดี๋ยวรอจุดให้แน่นอนก่อนแล้วค่อยอัดกระเบื้องทีเดียว Part ยังไม่พอด้วยแหละนะตอนนี้ซูเปอร์ฮีโร่หายไปหมด Deviants นะกากอนโทสนะสัตว์ประหลาดตัวร้ายครองเมืองอยู่นะตอนนี้ <laughs> เอามาเรียงสนุกสนุกถ่ายรูปไปนะแล้วก็ อนุสาวรีย์ Arishem Monument นะครับ สำหรับ Eternals นะลองเอามาเรียงดูนี่เลย Eternals ทั้ง 10 คน ก็อยู่รอบ Arishem แล้วแบบนี้นะครับก็ใส่รั้วใส่โคมไฟนะเอา part กระจกจากตึก Avengers เก่านี่แหละเอามาทำนะครับตรงนี้ ก็ใช้ได้เลยสวยเลยนะข้างบนก็เดี๋ยวเอายานโดโมะมาจอดได้ด้วย นะอ่ะเดี๋ยวไปดูทางเข้าข้างหน้ากัน นี่เลยแบบนี้แล้วก็มีทางเดินรอดขาอาริเชมได้ด้วย นะเสร็จมาตามมุมอะไรนี้ก็ลองเนี่ยวางพวกโคมไฟไฟเขียวไฟแดงป้ายถนนนะแล้วก็ใส่ต้นไม้ไปเป็นจุดๆนะครับให้เมืองมันดูเขียวๆมีชีวิตหน่อยแบบนี้ นี่เลยนะมองมาอย่างเงี้ยเห็นไหมมีต้นไม้เขียวๆและในเมือง มีโคมไฟมานะเป็นเมืองละเห็นไหม แล้วก็ตรงนี้ หน้า Grand Central สถานีรถไฟก็จัดโคมไฟนะเรียงกันอยู่สองข้างแบบนี้เลยถนน เหมือนถนนอะไรพอจะนึกออกไหม <laughs> นี่เลยนะครับ ตามถนนมาโค้งอันนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากจัดใส่โคมไฟแล้วก็มีต้นไม้ลงมาที่มุมโค้งนี้ก็ดูสวยดีนะข้างแม่น้ำ อันนี้ก็ part นะอะไร ต่างๆที่เตรียมไว้ต่อนะ compound ข้างหลังก็ใส่เนี่ยพวกโคมไฟ นะครับป้ายถนนไฟเขียวไฟแดง stop sign ประมาณนี้คร่าวๆนะครับรอบเมือง อ่ะ มองจากมุมนี้กันบ้าง ก็เริ่มเป็นเมืองแล้วนะครับ ใช้ได้อ่ะ เดี๋ยว EP ต่อไปนะเราคงจะต้องเริ่มสร้าง Avengers Compound กันแล้ว นะครับตรงนี้ เดี๋ยวมาดูกันติดตามกันต่อไปครับผม ว่าโปรเจกต์จะเป็นยังไงต่อไปนะ อันนี้ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับผม เอาละ แล้วเจอกันใหม่ครับ EP ต่อไปกับ Avengers City Project ที่ ten cave